โอ้ เฮ้ยเลิกอ่านได้ยังเนี่ยเขาจะได้ดูพวกแกแล้วเนี่ย
เลิกเลิกอะไรก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
เห็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นไฟบ่
เห็นสิไม่เห็นคนเลย อัดวิดีโอแล้วเธอ
เห็นยังบ่ เห็นยังเห็นยัง
ไม่เห็น เอ้ย หน้าเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ เอาดาดาเอาใกล้ๆหน้าด้วยมาที เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยมาเลยอย่างนี้หล่ออย่างนี้หล่อเว้ย โอ้โอ้ตาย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 ฉันก็กลัวไฟเลย
เออลองลองตรงนี้ดิ เอาทำไมใกล้นะ เอาเห็นชัดได้
โอ๊ยไฟไฟ
ชัดปะ
เออเห็นหน้าอยู่
รู้แบบเป็นไง
โอ้ตบมือให้หน่อยครับปะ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 
แล้วก็
นะโม
เอาชัดได้
เจอแล้ว
เฮ้ยกูเสียวเฮ้ย
เออ
เห็นหน้าหน่อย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 
จับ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 โอ้ตรงนะ เล่นไม่เป็นเอาไอ้หน่วยเนี่ย
เริ่มจะไม่เห็นตัวเธอละ เริ่มจะไม่เห็นตัวเธอแล้วแหละอุ้ยมันร้อน แสง
เราใส่ความรู้
มึงเป่าใส่กูทุกงานเลยปะข้าเนี่ย
ร้อนหูเลยวะ
นี่เล่าข่าวหรือว่าอะไร
อะไรวะ
ตาไม่มี
อันนี้บอมนะคะพี่บอมค่ะพี่บอม เพื่อนฉันเอง โอ้ยแบบแสง พอหรือยังลีลามึงนะฮะ
เหงาเลย
โอ้ เปลืองจริงๆวะเอาแสงตายแกบ้างโชว์ลีลาสิ
ลูกตุ้มครับลูกตุ้มครับนี่การเล่น
ไม่เห็นหน้าเลยว่ะ
อุ้ยไม่เห็นหน้าบิ๊กเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก๊กก็ใจเย็นหน่อยเถอะ
ตาไก่เน็ตเน็ต
เห็นลางๆว่ะ เออ
เออ
โดนทางของแกเลยหลุด
ปักแสงแตกเลย